เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มเส้นเชือกกันโอเคป่ะฮะซึ่งมันเป็นการใช้ bug ใน Minecraft แล้วอันนี้เนี่ยฮะผมจะมาสอนวิธีสร้างที่แบบง่ายมากนะฮะง่ายกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกนะฮะง่ายกว่าฝรั่งง่ายกว่าทุกสิ่งทุกอย่างใดๆในโลกฟึบเนี่ยอยากจะเปิดก็เปิดอยากจะปิดก็ปิดแล้วสามารถสร้างได้ทุกทิศด้วยเช่นกันนะฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโอ้ยเครื่องมือดีๆแบบนี้บอกเลยฮะเลิศเพื่อเป็นการประหยัดไกลเกินเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเริ่มเลยฮะดีดนิ้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาสอนวิธีการสร้างเครื่องปั๊ม string กันนะฮะ หรือปั๊มเชือกภายใน Minecraft โอเคป่ะฮะ โดยเฉพาะในคลิปนี้เนี่ยฮะ เราจะมาสอนกันอย่างละเอียด อธิบายหลักการเชิงลึก แล้วก็สอนเขาเรียกว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างโอเคป่ะฮะ คือไอ้เครื่องปั๊ม string เส้นเชือกอันนี้เนี่ยฮะ ไปแอบดูคลิปชาวบ้านชาวเมืองเข้ามาแล้วฮะ ก็ของฝรั่งอะนะ โอ้สอนยาก รู้สึกดูยากเหลือเกิน หลักการก็ไม่อธิบาย แล้วก็สอนแบบไม่ครบด้วยนะฮะ ดังนั้นฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาลงรายละเอียดเชิงลึกกันโอเคป่ะ เอาเป็นว่าคลิปอันนี้เนี่ยฮะเขาเรียกว่าอยู่ได้กันยาวๆเลย แล้ว bug อันนี้เนี่ยฮะมันเป็น bug เก่าแก่ของโมแจงแล้วนะเขาก็ไม่แก้สักทีก็แบบโอเค ก็ดีนะฮะอ่ะขอเกริ่นไว้ก่อนละกัน เส้นเชือกเนี่ยฮะก็คือ string อันนี้โอเคป่ะ ซึ่งถามว่าไอ้เจ้าเส้นเชือกอันนี้เนี่ยฮะมันมีประโยชน์ยังไง แน่นอนถ้าเกิดสมมตินึกอะไรไม่ออกนะ เราหา villager โอเคป่ะฮะแล้วก็โต๊ะ fishing table ซึ่งเราสามารถเอาพวกนี้เนี่ยฮะมาแลกขายของได้เห็นป่ะฮะเราก็เย้ยเราอาจจะต้องปลดล็อกอะไรเขานิดนึงนะฮะ emerald แป๊บนึงนะฮะเอา emerald อ่ะไปให้เขาก่อนปึ๊บปองเปงปองปึ๊บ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 อ่ะออกมาสิแง แงนะฮะรอสักครู่โอเคป่ะฮะแล้วหลังจากนั้น ผมว่าผมผิด <laughs> แป๊บหนึ่งนะมันต้องบาเรลป่ะมันต้องบาเรลสิเอาใหม่ อีก take หนึ่งอีก take หนึ่งตุ้ยปึ๊บโอเคฮะมันต้องบาเรลนะฮะผิดอาชีพนี่เห็นป่ะฮะ <laughs> เนี่ย fisherman เนี่ยฮะสามารถเอา string เนี่ยมาแลกเป็น emerald ได้โอเคป่ะฮะซึ่งเห็นป่ะเครื่องปั๊ม string มีประโยชน์นะฮะก็สามารถใช้ในการปั๊ม emerald ก็ได้ก็โอเคอ่ะที่เหลือไม่จำเป็นละไม่ถึง NPC ฮะไม่จำเป็นละ ไม่ประสบอุบัติเหตุดีกว่าฮะเราก็จะใช้แบบ นี่ฮะเราก็จะแบบใช้น้ำส้มแท็กโก้นะฮะ โอเค โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเอาไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาไม่เห็นไม่เห็นเอาหายไปไหนหมด หายไปไหนกันหมดแล้วล่ะนะโอ้ไม่รู้เลยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคฮะเราก็โยนของฝากไว้แบบโยนไปก่อนโอ เข้าเรื่องของเราฮะขอโทษเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยเห็นป่ะเนี่ยนอกเรื่องทุกทีเลยนี่คือเครื่องปั๊มเส้นเชือกของเราโอเคป่ะฮะสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ตามที่ต้องการนะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้คือจะวางยังไงก็ได้นะฮะจะใช้เป็น hopper รองด้านล่างก็ได้หรือจะทำยังไงแล้วแต่เลยเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการแบบเบื้องต้นพื้นฐานก่อนเลยแล้วกันนะฮะอันดับแรกนะฮะจะหันหน้าไปทิศไหนไม่มีผลสามารถทำได้หมดเลยโอเคป่ะฮะเดี๋ยวสมมตินะ เริ่มต้นแบบเริ่มต้นใหม่จริงๆฮะทุบทุบทุบไม่เอาฮะทุบทุบทุบเราจะต้องเริ่มจากศูนย์ฮะสร้างตามได้เลยฮะง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอเคป่ะอันดับแรกฮะขึ้นมาก่อนฮะเสาขึ้นมาฟึบ ต่อไป tripwire hook ฟึบโอเคป่ะฮะแล้วก็เส้นเชือก2อันตึงตึงนะฮะ แล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ tripwire hook ปุ๊บนี่ฮะให้มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาเราเดินผ่าน ลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะฮะและหลังจากนั้นฮะก็ จะวางบล็อกอะไรข้างล่างก็ได้นะฮะหรือจะใช้เป็น hopper วางข้างล่าง แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ hopper หาย hopper อยู่นี่เนี่ยฮะจะใช้ hopper วางข้างล่างแบบนี้แล้วแต่ฮะไม่มีปัญหาแต่ว่าในคลิปนี้ผมวางเป็นบล็อกธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะฮะจะได้แบบมองได้ง่ายๆและหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็วางบล็อกแบบนี้นิดนึงนะฮะขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้ฟึบๆเสร็จแล้ว <laughs> อ๋อมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวาง trapdoor เข้าไปนะฮะเป็นตัวเปิดปิดน้ำนิดนึง
จากนั้นถัดไปฮะเรา
นะฮะแบบนี้ฟึบฟึบคือจะวางยังไงก็ได้โอเคป่ะจะวางแบบนี้นะฮะหรือจะวาง จะวางยังไงก็ได้อะคือทำไงก็ได้ให้มันปิดน้ำได้อะโอเคป่ะฮะลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็วาง ถังน้ำนะฮะเป็น water lock แบบนี้โอเคฮะแล้วก็วางบล็อกข้างบนแบบนี้ลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะฮะถ้ามันใช้งานไม่ได้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีแก้นะฮะเริ่มต้นฮะเราก็เอา lever ออกมาก่อน lever นะฮะเพื่อให้หน้าตาคล้ายๆกันแล้วกันฮะอันนี้ฟาร์มเนี่ยเวลาเราก่อสร้างอันนี้ผมหันหน้าไปทางทิศเหนือโอเคป่ะฮะซึ่งฟาร์มก็หันหน้าไปทางทิศใต้อ่ะตามนั้น เรากดวางแบบนี้นะฮะและหลังจากนั้นฮะเราเอา shear S H E A R อันนี้ทันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็เนี่ยก็แค่แบบวางเส้นเชือกสองอันวาง trapdoor ที่ใส่น้ำแล้วก็มีคันโยกตรงเนี้ยฮะ
วางแบบนี้
และอย่างนั้นและหลังจากนั้นฮะอย่าเพิ่งเปิดโอเคป่ะถ้าเราเปิดไปเนี่ยฮะ มันจะไหลแบบนี้อันนี้คือผิดนะฮะก็อย่าเพิ่งฮะปิดประตูให้เรียบร้อยวางเส้นเชือกเหมือนเดิมก่อนปึ๊บปึ๊บ และหลังจากนั้นฮะ CGM คือเราต้องเปลี่ยนเป็น Survival ก่อน
มันจะไหลแบบนี้อันนี้
กดทุบหนึ่งครั้งทุบแบบครั้งเดียวโอเคป่ะฮะทุบเลย ปึ๊บแค่นี้นะฮะแล้วสังเกตว่ามันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นเรียบร้อยฮะแล้วเราก็คลิกขวาได้เลยสำคัญหนึ่งอย่างนะฮะเห็นป่ะฮะ lever อยู่ตรงไหน lever อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็จะต้องทุบเส้นเชือกตรงนี้โอเคป่ะไม่ใช่ว่า lever อยู่ตรงนี้แล้วเรามาทุบเส้นเชือกตรงอื่นไม่ได้นะฮะอ่ะเราก็กดโยกฮะ เห็นป่ะฮะแล้วมันก็จะสามารถปั๊มเส้นเชือกออกมาได้อย่างนี้อยากจะเปิดก็ได้อยากจะปิดแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะหรือเราจะเอา hopper วางข้างล่างก็ได้ เนี่ยฮะเอา hopper วางข้างล่างปึ๊บฟึบแบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ให้มันจัดเก็บปึ๊ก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 เห็นป่ะฮะ สร้างง่ายๆก็ได้ในคลิป YouTube ฝรั่งทำอะไรกันแบบยากเย็นเหลือเกินอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการก่อสร้างโอเคป่ะฮะก็สามารถสร้างได้ทุกทิศอย่างที่ตรงนี้โอเคฮะคันโยกอยู่ด้านซ้ายมันก็เหมือนตัวอย่างที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องป่ะฮะแต่คราวนี้เนี่ยฮะพอมาด้านนี้เนี่ยฮะ คันโยกสังเกตว่าที่ผมสร้างเนี่ยฮะมันอยู่ด้านขวาซึ่งมันก็ปั๊มได้เหมือนกันนะเอาจริงแต่ทุบก่อนทุบขอทุบแป๊บนึงฮะวาง อ่ะทุบทุบทุบน้ำไหลไปสิ ดีอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงฮะคือมันเป็นข้อจำกัดของเกม Minecraft โอเคป่ะคือบั๊กอันนี้เนี่ยฮะแต่ละทิศทางเนี่ยฮะมันสร้างไม่เหมือนกันแต่มันก็แค่เปลี่ยนตำแหน่งคันโยกนิดๆหน่อยๆนั่นแหละฮะอ่ะนี่ฮะเราก็เพียงวางเส้นเชือกปึ๊บ ปึ๊บลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะอันนี้คือตำแหน่งที่ผิดนะฮะแต่ก็จะให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงที่เราคุยกันเมื่อกี้ฮะอันนี้คือคันโยกถูกต้องป่ะฮะอ่ะเราลองกดทุบนิดนึงฮะทุบแป๊บเดียวฟึบ
เหมือนกันแต่มันก็
อ่ะถ้าถูกต้องเนี่ยฮะมันก็ควรอยู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราลองโยกคันโยกดู แล้วก็โยกปิด สังเกตไหมเนี่ยฮะสังเกตเอาไว้ว่าแบบเอ้ยทำไมมันไม่เด้งปึ๊ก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 เหมือนเมื่อกี้เลยมันเป็นเรื่องของทิศทางโอเคป่ะฮะถ้ามันบั๊กแบบนี้นะฮะ ไม่ถึงถ้ามันปั๊มไม่ได้เนี่ยฮะก็ให้จัดการเคลียร์ใหม่ย้ายตำแหน่งซะนะฮะจากด้านนี้ทุบออกแล้วก็มาด้านนี้แทนนะฮะย้ายฝั่งย้ายฝั่งคือมันต้องได้สักฝั่งหนึ่งอ่ะโอเคป่ะนะฮะแล้วเราก็แปะเชือกเหมือนเดิมฟึบฟึบแล้วก็อย่างที่บอกฮะคันโยกอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมฮะเราก็จะต้องตัดเชือกฝั่งตรงนี้นี่คือเส้นเชือกโอเคป่ะกดคลิกซ้ายครั้งหนึ่งปึ๊บ ได้แหละฮะแล้วเราลองเปิด มันควรจะปั๊มได้ลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะฮะมันจะมีกรณีเดียวที่ปั๊มไม่ได้เลยก็คือคนเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยฮะใช้เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Paper MC นะฮะถ้าใครใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Paper MC เนี่ยฮะจะไม่สามารถปั๊มอันนี้ได้นะฮะก็อาจจะต้องบอกเจ้าของเซิร์ฟว่าแบบเอ้ยเปิดให้ปั๊มเส้นเชือกได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือบางเซิร์ฟที่แบบเป็นเซิร์ฟใหญ่ๆเขาอาจจะปิดไม่ให้ใช้ bug ตัวนี้ก็อดนะฮะ <laughs> เนี่ยทำฟาร์มเชือกใช่ไหมฮะแล้วก็เอา NPC แล้วเราก็บาเรลนิดนึงปุ๊บขั้นแรกเนี่ยฮะเห็นปะโอ้โหแป๊บเดียวก็ได้ string แล้วเราก็แค่เพียงเอามาแลกปึ๊บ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 ซึ่งวิธีการแลกเนี่ยฮะคือเราจะต้องเอา string ใส่เข้าไปประมาณ20ใช่ไหมฮะมันก็อาจจะดูสิ้นเปลืองนิดนึงแต่ก็เอาเถอะฮะไหนดูซิฮะเราสามารถ อ๋อย แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งอย่าเดินหนีดินี่ฮะเรามาเปิดวิกิกันดีกว่านะฮะย้ำนะฮะไม่ใช่ Minecraft Fandom นะอี Minecraft Fandom นะฮะเราจะต้องมา minecraft.wiki นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะฮะรู้สึกอคติอย่างยิ่งนะฮะกับ minecraft.fandom โฆษณาเยอะมาก <laughs> โอ้พอนะฮะเราจะไม่อคติใครนะฮะ อ่ะนั่นแหละฮะเราหา Fisherman Friend แป๊บหนึ่งนะฮะไหนดูซิสามารถซื้ออะไรได้บ้างสามารถซื้อ Puffer Fish แป๊บหนึ่งนะเราเอา Emerald มาซื้ออะไรได้บ้างสามารถซื้อเบ็ดตกปลาอ๋อแล้วก็ซื้อแคมป์ไฟอ๋อ แล้วก็เอา Emerald มาซื้อปลา cod รู้สึก Fisherman เนี่ยฮะอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะคือถามว่าใช้ในการปั๊ม Emerald ใช่ไหมก็ Emerald ซื้อเบ็ดตกปลา ก็คงไม่อยู่ดีสรุปแล้วนะฮะพวก NPC หรือ Villager เนี่ยฮะของ Fisherman มีประโยชน์อย่างเดียวคือรับซื้อ string ซึ่งแน่นอนฮะปั๊มเอาสิครับปั๊มเอาสิครับเพราะเรามี string อย่างไม่จำกัด <laughs> โอเคฮะเราก็จะปั๊มฝั่งตรงนี้นะฮะแล้วก็ปั๊มตรงฝั่งตรงนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งตรงนี้เดี๋ยวอธิบายหลักการฮะใจเย็นๆนี่ฮะเราก็เปิดสักประมาณแบบ4เครื่องมันก็เด้งดึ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 งโอ้ยมันฟินมากเลยนะจริงๆ ก็ดึงดึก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 โอเคฮะพอปิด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 ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ พอก่อนพอก่อน อ่ะเรามาอธิบายหลักการของ bug ตัวนี้กันดีกว่านะฮะว่า bug อันนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะฮะโยนทิ้งถุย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 คือมันก็ไม่ใช่เป็นการอธิบาย bug หรอกนะฮะว่าแบบมันทำงานยังไงเพราะถ้าเกิด bug เนี่ยมันแก้ง่ายทางโมแจงเขาคงแก้ไปตั้งนานแล้วอันนี้คือเป็น bug เก่าแก่แบบ <laughs> ตั้งแต่ Tripwire Hook มาอันดับแรกฮะเราต้องมาเข้าใจหลักการธรรมชาติของ Tripwire Hook ก่อนละกันนะฮะซึ่ง ผมจะแปะลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะแล้วเราก็แปะเส้นเชือกนิดนึง string นี่ฮะตะเดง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 โอเคแล้วเพื่อให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะเอาไม้แปะไว้ข้างล่างแบบนี้นิดนึงโอเคฮะก็ถ้าเกิดเราเดินผ่านมันก็จะมีกระแสไฟฟ้า redstone อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละถูกต้องป่ะฮะแต่รู้หรือไม่ฮะว่าเราสามารถใช้กรรไกรเชียร์เนี่ยฮะในการตัดไม่ให้มันทำงานก็ได้อ่ะเดี๋ยวอธิบายซึ่งปกติแล้วนะฮะให้ดูตรงนี้ถ้าเกิดสมมติเราใช้มือทุบนะฮะฟึบเห็นป่ะฮะกระแส redstone เนี่ยฮะมันทำงานแม้กระทั่งเราเอามือทุบ string ไปแล้วเนี่ยฮะ ฟึบเนี่ยมันก็ทำงานถูกต้องป่ะฮะแต่มันจะมีอีกหนึ่งวิธีฮะเขาเรียกว่าการ defuse การ defuse ก็เหมือนแบบเป็นการแบบไม่ให้มันทำงานอ่ะเราก็ใช้เพียง shear เนี่ยฮะกดทุบโอเคป่ะฮะพอเราใช้ shear กดทุบปุ๊บ เห็นไหมฮะเส้นเชือกอยู่เหมือนเดิมเลยแต่ถ้าเกิดเราเดินนะฮะในจุดตรงที่ว่าเราเพิ่งตัดไปก็คือบริเวณตรงไม้เนี่ยทุบอีกรอบหนึ่งนะฮะฟึบเห็นป่ะฮะเนี่ยเราทุบเท่าไหร่เนี่ย เชือกมันก็ไม่ออกมาโอเคป่ะฮะซึ่งเนี่ยพอเราเดินไปนะฮะ เห็นอะไรหรือเปล่า ไฟ redstone มันไม่ติดถูกต้องป่ะฮะแต่ถ้าเกิดเรามาเดินข้างนอกสีเหลือง นอกบล็อกไม้อะฮะฟึบเห็นป่ะฮะ redstone มันติดทั้งสองฝั่งเลย <laughs> อันนี้มันก็บาบๆนิดนึงแหละเห็นป่ะฮะเนี่ยเห็นป่ะ redstone ติดแต่ถ้าเกิดเรามาเดินตรงไม้ที่เราเพิ่งตัดไป นั่นแหละฮะความพังพินาศมันเริ่มจากตรงนี้นั่นแหละฮะแล้วถ้าเกิดสมมุตินะฮะเรากด F3 ที่คีย์บอร์ดของเราเนี่ยเราดูเข้าไปขอโทษฮะมันเรียกว่า disarm คือถ้าเกิดสมมุติเรายังไม่ได้ตัดเนี่ย disarm มันจะเป็น false ขอโทษที่เครื่องหมาย question mark ตรงนี้มันบังแต่ว่าเนี่ยคำว่า disarm โอเคป่ะฮะ disarm เห็นยังแวบอ่ะวงกลมให้ละ disarm เนี่ยฮะ disarm ตอนเนี้ยฮะมันเป็น false อยู่โอเคป่ะก็คือตำแหน่งตัวเนี้ยฮะเรายังไม่ได้ปลดระแวงมันอ่ะนะฮะแต่พอมาตรงนี้นะฮะที่เราตัดไปเรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าเกิดเรากด F3 เนี่ยฮะ disarm ตรงเนี้ยฮะมันจะเป็นสีเขียวเป็น true นั่นก็หมายความว่าแบบโอเคฮะตรงนี้ปลอดภัยแล้วก็เนี่ยเดินได้แล้วคราวนี้ฮะ มันจะบั๊กตรงไหนเห็นป่ะฮะบางครั้งเนี่ยพอเราจะพยายามที่จะทุบมัน พยายามที่จะทุบ มันก็ยังอยู่สถานะเดิมถูกต้องป่ะฮะแต่เกิดเราทุบแบบเยอะๆนิดนึงปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยฮะ string มันถึงจะเด้งแล้วคราวนี้เนี่ยฮะพอมันเป็นสถานะที่ว่าแบบมันต้องรอ Update อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันทำงานไม่พร้อมกันเข้าใจไหมแล้วบางครั้งมันก็แบบ duplicate string มาเพราะว่ามันแบบเอ้าเชือกมันก็ยังอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็วาดเชือกมาซ้อนกันอย่างเงี้ยฮะ Minecraft มันก็บ้าๆบอๆอย่างนี้แหละฮะคือมันเป็นเรื่องของ timing โอเคป่ะฮะอย่างบางครั้งเนี่ยพอเราแปะเชือกไปปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงเนี้ยกว่ามันจะ trigger เนี่ยฮะมันก็มี delay ของมันถูกต้องป่ะฮะมันมี delay ของมันเสมอแหละซึ่งไอ้การที่ delay พวกเนี้ยฮะมันก็ทำให้ bug นะสนุกสนานดีซึ่งสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะวิธีทำที่ง่ายที่สุดก็คือเอาแค่เพียง2อันพอแล้วคือถ้าเกิดสมมติอ่ะอย่าง2อันอันเนี้ยฮะคือเชือกเนี่ยฮะมันกอบกู้ตัวเองไม่ทันโอเคป่ะฮะส่วนน้ำเนี่ยฮะมันก็ไม่ทันไหลคือมันแบบเป็น timing perfect ระหว่างที่ไอ้เจ้าอันเนี้ยฮะมันพยายามที่จะกระดกโอเคป่ะแล้วพออันนี้มันกระดกปุ๊บเนี่ยฮะมันก็เป็นการเคลียร์น้ำแล้วน้ำมันก็จะไหลมาอะไรเงี้ยมันแบบมันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วอะนะน้ำมันจะไหลมาอ่ะทำลายเชือกแล้วอันนี้มันก็เหมือนแบบเอ้ยฉันยังมีเส้นเชือกอยู่นี่วาดเชือกใหม่ซะปุ๊บอ่ะนั่นแหละฮะมันก็เหมือนเป็นการปั๊มเชือกแต่ปัญหาต่อไปที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะคือถ้าเกิดสมมุติเป็นเชือก3อันแบบนี้เนี่ยฮะ timing มันไม่ได้โอเคป่ะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยผมทดลองโดยการเอา redstone วางลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วกันอยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ ตรงเนี้ยฮะมีเส้นเชือก3อันโอเคป่ะ1 2 3นะฮะ คราวนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวเราก็ จะตัดเชือกนะฮะตำแหน่งเดียวกันกับที่คันโยกเราอยู่นะฮะเราก็จะตัดแบบนี้ปุ๊บโอเคฮะคราวนี้เราก็ disarm เรียบร้อยแล้วเราก็ โยกคันโยกนะฮะแต่ไอเครื่องปั๊มที่มันแบบมีความกว้าง3บล็อกตึงตึงตึงแบบเนี้ยฮะมันจะใช้งานไม่ได้โอเคป่ะฮะคือมันก็ใช้ได้แค่แบบครั้งเดียวอะดูนะ ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งฟึบ ฟึบฟึบเห็นป่ะฮะมันมี2 step เกิดขึ้นซึ่งจำได้ไหมมันมีกี่อัน1 2 3มันมีเชือกทั้งหมด3อันถูกต้องป่ะฮะแต่ในกล่อง มีเชือกทั้งหมด6อันเห็นป่ะฮะมันสามารถปั๊มได้ด้วยเหมือนกันแต่มันไม่สามารถกอบกู้ตัวเองทันเข้าใจไหมน้ำมันไหลมาเร็วกว่านะฮะไอ้เจ้านี่กอบกู้ไม่ทันแหว ดังนั้นก็แบบโอเคฮะจบดังนั้นก็เลยแบบโอเคฮะจบแค่เพียง2อันแบบนี้พอถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็สร้างหลายๆอันสิใช่ป่ะฮะคือเอาจริงอ่ะแค่อันเดียวมันก็แบบเหลือๆแล้วอ่ะนะฮะจะคนคนนึงอยากจะได้เส้นเชือกอะไรเยอะขนาดไหนเชียใช่ป่ะล่ะแล้วสำหรับคนที่เล่นเอาชีวิตรอดนะฮะพวกเชือกเนี่ยฮะมันก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะอย่างตัวนี้เนี่ยฮะผมกำลังทำฟาร์มกระบองเพชรอยู่ถูกต้องป่ะฮะซึ่งข้างบนตรงนี้เนี่ยฮะมันเป็นบล็อกทราย นั่นแหละฮะกระบองเพชรต้องอยู่บนทรายถูกต้องป่ะฮะแต่คำถามคือเอ้าแล้วทรายมันลอยได้ยังไงนี่ฮะข้างล่างตรงนี้เห็นป่ะฮะมันมีเส้นเชือกอยู่ซึ่งเส้นเชือกอันนี้เนี่ยฮะมันก็สามารถทำให้ทรายเนี่ยลอยได้ก็สำหรับคนที่สร้างอ่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าแบบพวกเส้นเชือกเนี่ยสามารถใช้ในการตกแต่งได้หลายอย่างรวมไปถึงพวกแบบ เอาเส้นเชือกเนี่ยฮะไปวางไว้บน sugar cane อย่างนี้ก็ได้เพื่อให้ sugar cane เนี่ยมันโตแค่เพียง2บล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นฮะเครื่องปั๊มเชือกอยากจะสร้างยังไงก็สร้างไปเลยถ้ามีงบประมาณ hopper อ่ะก็วาง hopper ไปนะฮะแต่ถ้างบประมาณ hopper ไม่มีนะฮะงบประมาณ hopper ไม่มีก็ปล่อยให้ item มันแงกอยู่ที่พื้นแบบนี้ก็ได้แล้วเราก็ตามไปเก็บอีกทีหนึ่งนะฮะไม่มีปัญหาเพราะเอาจริงๆนะฮะไอ้เครื่องปั๊มของเราเนี่ยฮะมันใช้บล็อกน้อยมากเลยนะเนี่ยมันใช้แค่เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ไม่จำเป็นด้วยนะฮะไอ้เจ้าเนี่ยมันใช้บล็อกแค่เนี่ย <laughs> มันใช้แค่เนี่ยเอาจริงนะฮะที่เหลือตรงนี้คือแบบไม่จำเป็นเลยเนี่ยใช้แค่เนี่ยอยากจะเปิด ปั๊มรู้สึกเอ้ยพอแล้วพอแล้วก็ปิดนะฮะชีวิตดีๆนะฮะและทั้งหมดนี้นะฮะคือเครื่องปั๊มเชือกนะฮะสามารถสร้างได้ทุกทิศไม่มีปัญหาโอเคป่ะฮะมาเข้าใจตรงกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ในการสร้างเอาชีวิตรอดต่อฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับคลิปเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะ ไปชอบให้สอนไหมครับลักษณะคล้ายแบบนี้กันหรือเปล่าฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยถ้าคิดไม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย